สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา ถ่ายคลิป ในการตรวจซ่อม เครื่องทำน้ำอุ่น ระบบแก๊สนะครับ บางท่านอาจจะไม่เคย ใช้แล้วก็ไม่เคยเห็นข้างใน ของเครื่องแบบนี้ว่าหลักการทำงานเป็นอย่างไร ทีนี้ตัวนี้มีปัญหาครับ เวลาเราเปิดน้ำแล้วระบบ spark ไม่ทำงาน กับระบบวาล์วแก๊สไม่เปิดครับ จากการที่ได้ตรวจ ดู จากภายนอก ของเครื่องเราพบว่ามันมี ตะกันมาจับแล้วก็ สายไฟต่างๆเนี่ย ตามขั้วต่อเนี่ย เกิดออกไซด์ครับ เกิดออกไซด์ขึ้น ทำให้กระแสไฟฟ้า ไม่ สามารถ เดินได้อย่างสะดวก เพราะว่า ระบบนี้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าครับใช้ถ่าน อัลคาไลน์หรือถ่านชาร์จ แค่ 1.5 โวลต์ไซส์ D 2 ก้อนครับเป็นตัวเปิดปิดระบบ การทำงานนะอันนี้ผมก็ ใช้เป็น ตัว ซ็อกเก็ตแปลงจาก AA เป็นไซส์ D นะครับซึ่งมันสะดวกดีเพราะมีไซส์ ที่เป็นฐานชาร์จของไซส์ AA เยอะครับ ก็จะใช้แบบนี้ครับปิดเข้าไปอย่างนี้ครับ ทีนี้ขั้วมันสกปรกไหนๆก็ พบปัญหาอย่างนี้ก็เลยเปิดซ่อมดูครับว่ามันเป็นยังไง ก็จะมี ในส่วนของ ตัวจับแรงดันน้ำเนี่ยครับ ซึ่งเป็นทำหน้าที่ผลัก limit switch ตัวนี้ครับ ให้สั่ง ชุด คอยจุดระเบิด เขี้ยวหัวเทียนตรงนี้ครับ ให้ทำงาน ครับ ทีนี้มันไม่เปิดครับวาล์วตัวนี้มันไม่ค่อยสั่ง อาจจะเกิดจากในเนี้ย มีตะกันไปจับแล้วเวลาน้ำมา น้ำเข้าน้ำออกอย่างเงี้ยครับมันเดินไม่สะดวกไม่ผลัก ไดอะแฟรมให้เปิดอะไรเงี้ยครับ ก็จะเปิดดูครับว่าเกิดจากสาเหตุใดก็มีน็อต ล็อกอยู่แค่2จุดนี้ครับ แล้วก็น็อต แฉก4ตัวครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ ก็ ก่อน ทำการรื้อก็ อย่าลืมถ่ายภาพเก็บไว้นะครับเพราะว่าเผื่อประกอบไม่ถูก ถอดหมดละ ผมปลดไปแล้วครับตัวนี้ ก็ เป็นท่อทองแดงครับ เปิดมาแล้วครับเนี่ยจะมีแผ่นไดแฟรมแบบนี้ น่าจะสกปรกครับ ต้องค่อยๆแกะนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวจะถอดชุดนี้ออกมาล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว รับแรง กดจากไดแฟรมอีกทีครับเวลาน้ำเข้า นะฮะ เดี๋ยวจะไล่ทำความสะอาดแล้วก็เอาลม pressure อัดเข้าไปเป่าดูครับว่ามัน มีอะไรอุดตันไหม อันนี้เป็นประสบการณ์เดิมนะฮะที่ผมเคยซ่อมมาแล้ว เป็นชุดนี้ครับ ที่ไม่ทำงานแล้วไม่สั่งให้ระบบทั้งหมดทำงานครับ ก็ ไม่มีอะไรยากครับก็ใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองทำดูนะครับ ก็ มีส่วนหนึ่งก็เป็นระบบแก๊สเหมือนกันนะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงว่าอย่าให้รั่วหรืออย่าไปยุ่งกับมันมากครับเพราะว่า ระบบแก๊สไม่ได้ถูกน้ำมันก็จะไม่ผุไม่อะไรมันก็จะอย่าไปยุ่งกับมันฮะ ส่วนระบบน้ำเนี่ย จะมีปัญหาเป็นหลักเลย ถ้าใครเจอปัญหาอย่างนี้ก็ลองทำตามแนวทางนี้นะครับไม่ยากครับค่อยๆทำค่อยๆเปิดแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ดูนะครับก็ ขอนำเสนอแนวทางไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วได้ผลยังไงจะมา รายงานอีกทีนะครับสวัสดีครับ